มันมาเด้อลูกเอ้ย
ป๊อกแปด ทีมไพ่ทำไม
เก้า
ป๊อกเก้า
เฮ้ยเสียอีกแล้ว ไปไปไปใจไปใจไปใจแม่
โอ้ แจกแม่แจกแม่ แจกไม่ได้นี่แม่ ไปเลยเนี่ยนี่ ไปเอาไป
กูว่าหลังนี่ล่ะ
แม่นบอกมันก็ปีนเฮียนแหละ
มันก็บอกออกมาวะ
เฮ้ย ปีนเฮียนบ่ เปิดแม่
มันก็บอกออกมาวะ
เฮียนบ่ เฮียนมันก็บ่มี มันครบกำหนดอยู่ไม่เอาไว้เถอะวะ
จะออกมาบ่ นับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง อยู่ใส่เงิน
บ่มีดอกมาอย่างไว้แท้ยังบ่ครบกำหนดมื้ออยู่
พวกกูเสียตอนนี้
พอเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์บ่ได้ติแม่บ่มี
กูให้เวลามึงสามมื้อ
โอ้ ยอมแล้วยอมแล้ว
ถ้ามึง
สามมือคือสามมือย อมแล้ว เฮ้ยกลับ
ไป ถ้าบ่ได้ มึงเตรียมตัวตาย ไปที่รัก
สามมื้อนั้น ไปยืมตายแต่เงินเขากูนี่รายวันแต่บ่มีหยังมาใส่เขาเลย คนสมาเด้เอ้ยหาเงินไปใส่แล้วใส่หนี้เขา
แม่เป็นหยังคือไห้
มึงต้องมาอยู่กับกู ไปใส่มาเงียนซ่านบ่เคยอยู่
แม่เป็นหยังคือไห้
ต้องมาอยู่ไปใช้กับไป
แม่เป็นหนี้ติ
นี่ก็นี่ของกูมึงบ่ต้องมายุ่งไปใช้กับไปกูมีประโยชน์
มึงเป็นหยัง มึงมีปัญหาเรื่องเงินติ
มึงเป็นไผ มึงรู้จักกูบ่
มึงบ่ต้องรู้จักกูดอก แต่กูมีงานให้มึงเฮ็ด
งานอิหยัง
มึงบ่ต้องรู้ดอก มึงแล่นเร็วบ่ล่ะ
ก็ได้อยู่
คันซั้นกูสิให้เวลามึงคิด คิดทบทวนมื้อนี้ มื้ออื่นนะมึงมาหากู อยู่ซอยกีกี้ ตรงนี้
เออ
เวลานี้
เออ
กูนึกว่ามึงสิบ่มาแล้ว เอาดิ
อิหยัง
งานมึงเฮ็ด ให้มึงไปซอยเนี่ย ซอยที่แต่สิมีคนใส่เสื้อสีดำถามมึงอยู่ ไป
ไม่เอาเงินมาได้ใส่หลายแท้ตั้งหมื่นกว่า
ข้อยก็ไปเฮ็ดงานนี่ล่ะอ่ะจะเอาไปใช้
มึงแปลว่าใส่บอกว่าตรง
เออบ่มีหยังดอกจะเอาไปโลด
อย่าว่าเด้อล่ะ เอาคนได้ลูกแม่ ใส่ไปเล่นไพ่ดีกว่า
วันนี้ดิฉันมีสายรายงานมาว่ามีเด็กค้ายาอยู่ท้ายหมู่บ้าน อืม ดิฉันคิดว่าจะมาวางกำลังพลสักสองกองทุกคนคิดว่ายังไงคะ
เห็นด้วยค่ะ
ค่ะแล้วดาบว่าไงคะ
เออดิฉันมีสหายอยู่คนหนึ่งอยู่ในซอยกีกีค่ะ เขาเป็นใครพวกเรารู้จักไหม เป็นเด็กๆในหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเราไม่สามารถเอ่ยชื่อเขาได้
ค่ะงั้นไม่เป็นไรนะคะ งั้นก็แยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วค่ะ
สู้ กูได้ยินข่าวว่ามีเด็กน้อยมาส่งยาอยู่แถวบ้านเฮาว่ะ
มันลูกอีห่าใดล่ะ
มันไทบ้านไหนวะคือมาเฮ็ดจั่งซี้
กูก็บ่รู้คือกันว่ะ
เราไปจอบเบิ่งมันบ่
กูก็ว่าซั่นล่ะ
เอออยู่ซอยใดกว่าที่เขาว่าอั่นเด็กน้อยส่งยาดีดีนะ
ซอยกี่กี่บ่
เออ
เออเราไปบ่
เออ ไป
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 อืมเอาวะ อืมมึงเอาบ่
กระปอม เรารู้นะว่ากระปอมไปทำงานอะไรมา
เราเป็นหยัง ยุ่งหยังนำชีวิตกู
เราเป็นห่วงกระปอมนะ เราเลยมาเตือน
กูรู้ กูบ่มีทางเลือกคือมึงนี่
ทำไมกระปอมพูดแบบนี้ เราเป็นห่วงกระปอมนะ
ก็กูบ่มีทางเลือก
โอ๊ย มาอยู่อย่างนี้ อย่าลืมส่งอย่างเอ้ยส่งคอยกูเด้อ
เออเออเออ
แม่งเอ้ย
กระปอม เราขอร้องกระปอมเถอะนะ เลิกทำแบบนี้เถอะ
โอ้ยชีวิตกูยังมายุ่งนำกู
บ่น่าเฮ็ดกันดอกบ่น่าเฮ็ดกันดอก
โอ๊ย
งานก็บ่มี
เงินก็เบิด
จักกูสิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อก็ได้
อืม
สูพากันเว้าเรื่องอิหยัง
แล้วเป็นหยัง
สูบ่มีงานเฮ็ดบ่
เออ
กูมีงานให้สูเฮ็ดเดะ
งานหยัง
เกี่ยวกับหยัง
บ่เกี่ยวกับหยังล่ะ สูแล่นหั้นบ่ล่ะ
ก็พอได้ มึงล่ะ
ได้อยู่
เงินดีเดะ สูเอาบ่
บอกได้บ่ว่ามันเกี่ยวกับหยัง
บ่เกี่ยวกับหยัง แค่สูแล่นหั้น สูเอาอยู่บ่
น่าสนเดะมึง
เออ ลองเบิ่ง
ไป
แม่งเอ้ยนานมาเถอะวะ
เงินก็แฮ่งบ่มีสิเฮ็ดบ่งาน
เด้
เด้
เอ้า
งานเกี่ยวกับหยัง
ไปเลาะไปส่งอยู่หลังวัดนั่น สิมีคนท่ารับอยู่
แล้วพวกกูต้องไปเลยติ
แม่น ตอนนี้ล่ะ ไปเลย
ไป เขาบอกให้มาส่ง บ่รู้อืมหลายอยู่เด้
หลายมาแบ่งกันแบ่งกัน
ไปเล่น
เอาตำรวจนะนะ
แม่งเอ้ยจับอะไรจะคน
ตัวแม่งแลนไว้แท้
เล่นไปแม่งเถอะวะ เมื่อย
มึงไปใส่มา เขาว่ามึงตีด่าอ้อมบ้านอ้อมซองอยู่ มันด่านบ่ดีไผสอนมึง
เจ้าได้ยินจากปากไผมา
เบิดบ้านเบิดประเทศไทย
หรือมึงอยู่นำข้อย
โอ้ย
เออกูว่าซั่นล่ะ
ไผแม่มันหยังนี่บ่งามคักนี่นี่นี่
ไอ้กองก็บ่เล่นอิหยังก็บ่เล่น
โอ้ย กูก็บ่มีน้ำหมูเนาะ
นี่นี่เอาไปกู
โอ๊
โอ้ย
ยโอ๊ย
โอ้ย
เป็นไผ
โอ้ย
อ้าว
เอ้าเงินกูแหม
บักห่านี่แม่ ลูกอีกระปอม ลูกมึงกระปอม
บ่แม่นเงินแม่มึงได้นี่สะแม่มันหยังแม่มันก็นั่งอยู่หัวอยู่นี่
บักกระปอม เอ้ยนาฬิกา
เฮ้ยหยุด
เชี่ย เอายังไงดีวะ
โดนเลยปะ
ไป
กูโดนก่อนเนาะ
ไปเดี๋ยวนี้บอกให้ไผ่ซอยมึงได้ไปดังมาทางคุณขึ้นมาเดี๋ยวนี้เร็วๆไปมาน่ะ
โอ้ยตำรวจ
ไปดีๆหน้าเดิมๆทั้งนั้นที่เล่นการพนันน่ะ นี่นะคะคือจุดจบของการเล่นการพนันและการค้ายาเสพติดค่ะ การเล่นการพนันและการค้ายาเสพติด เป็นการทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง และจะได้รับโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะ แล้วเราจะมาพูดถึงประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมกันค่ะ
ประโยชน์ส่วนตนคือ การที่เรานำผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัด เป็นผลดีต่อส่วนตนและส่วนรวม
ประโยชน์ส่วนรวมนะคะ คือการที่ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องมาหวาดระแวงเหตุที่เกิดจากชายคลุ้มคลั่งที่มาจากการเสพยาเสพติดและการติดพนันค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอขอบคุณค่ะ
จบแล้วนะ บ๊ายบาย